ເອົ້າ <laughs> สวัสดีพี่น้อง ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Thip Channel เด้อพี่น้อง ตอนนี้ทิพย์พร้อมด้วยทีมงานก็อยู่ที่วัดโพธิ์ไชยาราม หรือว่าอยู่ที่วัดใต้บ้านโนนสว่างนั่นเองพี่น้อง ซึ่งวัดแห่งนี้ก็คือเป็นวัดที่จะยกยอดช่อฟ้าในวันที่ 10 เมษายนนี้เนาะ ซึ่งเจ้าภาพที่ว่า FC ของ Thip Channel ร่วมเป็นเจ้าภาพก็คือห้ายอดด้วยกันเนาะ ยอดที่ 1 ก็คืออ้ายนิ่งนองบวกกับพี่วรกรฝั่งไทย แล้วก็ยอดที่ 2 ก็คืออ้ายจันพร้อมด้วยหมู่คู่ของเพิ่นเนาะ ก็คือมีอ้ายจัน อ้ายวง อ้ายน้อย อ้ายแจ็คกี้ แล้วก็ยอดที่ 3 ก็เป็นยอดของอ้ายต้อย หรือว่าอ้ายต้อม ธรรมวงศ์ แล้วก็ยอดที่ 4 ที่ 5 ก็คือยอดของแม่สวน คีศิริวงศ์ แล้วก็อ้ายเล็ก คีศิริวงศ์เนาะ รวมเป็นห้ายอด ซึ่งก็เพิ่นคือสิบ่ได้มาดอกเนาะพี่น้อง ในการยกยอดช่อฟ้านี่ก็สิมีแต่ทีมงานเฮา แล้วก็สิมีญาติพี่น้องของอ้ายต้อยที่ว่าเพิ่นอยู่ที่แก่งกอกนี่
อยากขอไอ้ต่อย
เพิ่นอาจจะมาร่วมเนาะ นี่ตอนนี้ก็ถือว่าเพิ่นก็ทยอยเฮ็ดไปเรื่อยๆพี่น้อง สำหรับยอดช่อฟ้า แต่กี้เพิ่นกำลังแบบติดตั้งเนาะ แต่ว่าตอนนี้แม่นกำลังทาสี โอ้ ทาลายเลยตัวนี้ เพิ่นทาลายเลยเด้
แต่ว่าทางนี้มันตอบแสงมันบ่เห็นเด้อเห็นอยู่เนาะ
เดี๋ยวเราต้องไปเบิ่งเราต้อง
บ่เห็นเห็นอยู่
เห็นอยู่บ่
เห็นอยู่แต่ว่า
ตอบแสง
มันเป็นบางมุมหั่นแหละ
เดี๋ยวเราย่างไปเบิ่งทางนี้นำก็ได้ เพราะว่านอกจากยอดช่อฟ้าเพิ่นก็ยังมีสีหน้าเนาะ ทางฝั่งใต้ ทางฝั่งไทยเอิ้นว่าหน้าบั้น อยู่ทางพี้ แล้วงานแล้วก็สิได้บินลงกรุงเทพอีกพี่น้อง อากาศก็ร้อนร้อน ตอนนี้กำลัง 8-9 โมง แต่ว่าร้อนหลาย อันนี้แม่นเพิ่นตั้งร้าน เพิ่นบ่ทันได้เฮ็ดเนาะ เพิ่นเฮ็ดตัวยอดช่อฟ้าพู้นก่อน แดดขนาดพี่น้อง แล้วก็ในมื้อยกยอดช่อฟ้าเราก็สิได้มีโรงทานพร้อมเนาะ ก็คือแม่สวนแล้วก็อ้ายเล็กเพิ่น
เออเพิ่นสิเฮ็ดโรงทานบ่
เป็นเจ้าภาพโรงทาน ฮะ
เพิ่นสิเฮ็ดโรงทานนำบ่
เพิ่นสิเฮ็ดโรงทาน เบิ่งดู เบิ่งยอดช่อฟ้า พี่ต้องเบิ่งทางนี้จึงเห็นเนาะ
แม่นข้างนั้นมันอันนั้นเด้มันตอบแสง
แต่ฮักก็คือว่าแล้วห่มเลยอยู่หั่น
อันนี้เพิ่นกำลังทาสีต้นนั้นคือว่าทาสีแล้วล่ะ
ข้างนั้นทาแล้วแหละ ข้างนี้ก็กำลังใกล้สิทาสีเด้ กำลังอนามัยอยู่
เพิ่นก็หาแนวไปกันอย่างดีเนาะแดดแฮง
แดดเลย แดดแฮงแฮงพี่น้อง นี่แม่นเพิ่นกำลังเตรียมเนาะสำหรับงานยกยอดช่อฟ้าของเรา 10 เมษายนนี้เนาะ
มันก็ยังบ่พอเท่าใดมื้อเนาะแต่ว่าคือว่าแล้วคันทานี่แล้วแล้วเพิ่นก็คือสิแบบว่าเอาหลังคาใส่เลยแล้วเนาะ
แม่น ມື້ນີ້ເຮົາກໍມາຖວາຍປັດໄຈເພີ່ມເນາະ ຄັ້ງກ່ອນແມ່ນໄດ້ມາຖວາຍປັດໄຈຂອງຍອດຂອງແມ່ ສວນ ແລ້ວກໍອ້າຍເລັກ ເທື່ອນີ້ແມ່ນມາຖວາຍຂອງອ້າຍຕ້ອຍ ຫຼືວ່າອ້າຍຕ້ອມ
อเล็กในสวน อันนี้ก็คือป้ายสำหรับสิไว้ใช้ในงานเนาะพี่น้อง ขอเชิญชวนฐานทั้งหลายร่วมเป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธาในงานฉลองกำแพงและยอดยกช่อฟ้า ยกยอดช่อฟ้าเก้ายอด ที่วัดโพธิ์ไชยาราม บ้านโนนสว่าง เมืองชนบุรี แขวงสะหวันนะเขต
เด้ถูก
<laughs> อยู่เองระหว่างวันที่ 10 หา 11 เมษา <laughs> โอ้ รูป Thip Channel อันนี้รูปญาติโยมที่ก็
เด้
อัน
ผู้เจ้าภาพหลักเด้
ถวายผ้า ถวายอันนั้นบ่โอ้เจ้าภาพ
แม่น
เพิ่นบ่แม่นบ่ผู้อันเพิ่นนั่น
ก็เจ้าภาพพระอันเด้ แล้วก็เจ้าภาพยอดสภาพร้อม
โอ้นั่นบ่ อ๋อนี่เนาะอันนี้เป็นเลขบัญชีเนาะแล้วก็ข้อมูลติดต่อ
มีแต่ถวายเลย
เนี่ยถวายดูบ่อ๋อบ่นำหลังเนาะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะยาข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ย่อนะ
พวกหมู่ขน้อยทั้งหลายอีสังก็ชื่อเพิ่นเบิ่ง
ต่อยธรรมวงศ์
สอยธรรมวงศ์
ต่อยบ่
สอยธรรมวงศ์
ไอ้ต้อยธรรมวงศ์ได้น้อมนำมาถวาย ซึ่งปัจจัยแก่พระภิกษุสงฆ์ขอทานจงหาบปัจจัยของพวกมุขน้อยทั้งหลาย เพื่ออุทิศ <coughs> เข้าในงานการก่อสร้าง ขอกุศลบุญส่วนนี้ จงเกิดเป็นอุปนิสัยเป็นปัจจัยให้ไปค้ำไปสู่ให้ไปหอดไปถึง แก่ดวงจิตวิญญาณของญาติพี่น้อง ผู้ที่ได้ล่วงลับไปแล้ว <coughs> ขอกุศลเหล่านี้จงมาค้ำมาสู่ให้แก่อ้ายต้อยเนาะที่ได้ <coughs> มอบถวายซึ่งปัจจัยเขาในการก่อสร้างเพื่อประโยชน์และความสุขแก่พวกมุขน้อยทั้งหลาย สิ้นกระนานเถินสาธุสาธุสาธุอนุโมทา
ตอนนี้แม่นปัจจัยถวายยงยอดโซฟา
ตี ตีข้องเลยจ้ะเนาะจับแพ้จับ
จับแผ่
โดย
สาธ
สอง
สา
ุสาธ
สาธุสาธุ
ุ สา
นะโมทา
ธุ
ใครมาเจอ
เพิ่นบ่ได้แจ้งจำนวนบ่เมื่อกี้ นี่เป็นปัจจัยใส่บา
เอาทักทายสบายดีเจริญพรศรัทธาญาติโยม ที่อยู่ฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางภายในและต่างประเทศเนาะนี่ก็ขออนุโมทนาบุญนำ เจ้าภาพเจ้าศรัทธาก็คือไอ้ต้อยธรรมวงศ์เนาะUSA
เพิ่นอยู่ฮาวาย
ได้ประกอบส่วน เฮ็ดบ้างครูบาอาจารย์จำนวน200 ดอลลาร์ เป็นเงินกีบ 4,760,000 กีบโดยเป็นสะพานบุญของแม่ออกทิพย์ดาพรสัญญลินเนาะพร้อมด้วย หมู่คณะได้มาถวายซึ่งปัจจัยจำนวนนี้เป็นสะพานบุญถ้าอาตมาภาพก็บ่มีสิ่งใด
แล้วก็ย่าง
จะ
อัน แม่ส่วนกายเล็กเพิ่นก็สิเป็นเจ้าภาพโรงทานพร้อม ในมื้องาน
สาธุอนุโมทนาบุญนำ
เพิ่นโอนเงินมาแล้ว
แม่สวนแล้วก็ ไอ้เล็กเนาะที่เป็นเจ้าภาพยอดโซฟาแล้วก็ถวายว่าบางปัจจัยให้ครูบาอาจารย์แล้วก็พร้อมด้วยเฮ็ดโฮงทาน ในมืองานยอดยกยอดโซฟา แล้วก็ขออนุโมทนาบุญนำแม่ออกทิพย์ ที่เป็นสะพานบุญสะพานแก้วให้ครูบาอาจารย์ ในงานยกยอดโซฟา ก่อนอื่นก็ขออวยชัยให้พรแด่พวกท่าน จงมีแต่ความสุขความเจริญปรารถนาสิ่งใด อันเป็นไปทางสอบประกอบโดยบุญกุศลเหล่านั้นจงสำเร็จสำเร็จทุกสิ่งทุกประการเถิดเอาโอกาสต่อไปก็รับพรหยาดน้ำเป็นภาษาบาลี ยะถาวรหาปุราปุเรปุเรนติสาครังเอวเมวัยโตตินังเปตานังอุปกปติ อิสิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมินสันโตสัพเพปุเรนโตสังกปาจันโท ปานรโสยถามณิโสติระโสย ถา
สัพพีติโย
วิวาสันโตสาปโรโคนะปะกันติสาธุ
สาธุสาธุอิมังยา
ยะสถาตเวกรังวยถา
สา ธุ
สำเร็จเสร็จสิ้น อาณาเมื่องานยกยอดFC ภายในมา ที่เป็นเจ้าภาพ
น่าจะมีแต่พี่น้องของอ้ายต้อยนี่แหละ เพิ่นอยู่แก่งกอก พอธนพลน่ะเบิ่งก่อนว่าเลาสิมาบ่เลาอยู่กรุงเทพ
ต่อย เพราะว่า
น่าจะบ่ได้มาดอก
ไอ้ต้อยนี่เราอยู่อเมริกาเนาะ
แม่นอยู่ฮาวาย
แล้วก็พี่น้องเราบ่ว่า
พี่น้องเพิ่นน่ะอยู่แก่งกอกอยู่หน้าโรงหมอแก่งกอกเลย
เพราะว่าบางทีสิเฮ็ดใบอันน่ะใบสรรเสริญ
โอ้
ให้เราเอามาครับ ยังสิเบิ่งแล้วก็ว่าสิเฮ็ดอีก เจ้าฉบับหนึ่ง
จันมีแต่อันน่ะพี่น้องอ้ายต้อยนั่นแหละอยู่ไกลคนอื่นก็
มีแต่ผู้เดียวนี่ เพราะว่าสิเฮ็ดใบสรรเสริญบางทีก็เฮ็ดใบอนุโมทนา ໃບອະນຸໂມທະນາມັນຊິສະບາຍກວ່າ ຄູບາເຮັດເອງຈ້ະ.
ຕອນນີ້ກໍໄດ້ຖວາຍປັດໄຈທີ່ວ່າອ້າຍຕ້ອຍ ທຳມະວົງເນາະ ເຈົ້າພາບຍອດຊ່ອຟ້າ ເພິ່ນໄດ້ຝາກປັດໄຈມາເພື່ອໃສ່ບ້າງໃນມື້ຍົກຍອດຊ່ອຟ້າ. ສຳລັບພີ່ນ້ອງທ່ານໃດຢາກຮ່ວມເປັນເຈົ້າພາບເນາະ ໃສ່ບ້າງປັດໄຈ ກໍສາມາດຕິດຕໍ່ມາຫາທີມງານໄດ້ເດີພີ່ນ້ອງ ຫຼືວ່າຕິດຕໍ່ມາທາງຍານົນກໍໄດ້ເນາະ ດຽວທິບຊິເອົາເພຈເພິ່ນຂຶ້ນເນາະ ແລ້ວກໍສາມາດມາຮ່ວມຍົກຍອດຊ່ອຟ້ານຳກັນໄດ້ໃນມື້ວັນທີ 10 ເມສານີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ. ນອກຈາກນີ້ກໍຍັງມີອ້າຍເລັກ ແລະກໍແມ່ຊວນເນາະ ທີ່ວ່າເພິ່ນຈະຮ່ວມເປັນເຈົ້າພາບໃນການເຮັດໂຮງທານໃນມື້ງານພ້ອມເນາະ ກໍຂໍອະນຸໂມທະນາບຸນນຳ FC ທຸກຄົນຫຼາຍໆເດີ. ສຳລັບຄລິບນີ້ທິບກໍຊິຈົບໄວ້ພຽງເທົ່ານີ້ ເຈີກັນໃໝ່ຄລິບໜ້າ ສະບາຍດີ.